พออายุมากขึ้นร่างกายมันฟ้องเลยค่ะว่าตอนนี้ได้เวลากลับมาดูแลและบำรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นอาการเหน่อยง่ายนอนหลับยากปวดตามข้อเข่าข้อขาแปลกแต่จริงนะคะทุกอาการมาพร้อมกันหมดในช่วงวัยทองแบบนี้ตอนนี้ไม่เลือกทานเอซ c r e t รมันติคอลลาเจนพลัสวิตามินคอลลาเจน3ชนิดและสารสกัดวิตามิน17ชนิด เขามีแอนตี้ออกซิเดนต์สูงช่วยเรื่องกระตุ้นภูมิคุ้มกันลดความเสี่ยงของโรค NCD เป็นตัวเลือกที่ตั้งไว้เป็นอันดับหนึ่งในการดูแลสุขภาพในวัยสูงอายุแบบนี้เลยจริงๆคะ่ะชอบเพราะคอลลาเจนเขาทานง่ายกลิ่นหอมอร่อยไม่ขาวไม่มีแป้งไม่มีน้ําตาลคนเป็นเบาหวานทานได้สบายๆเลยตั้งแต่เริ่มทานได้ไม่นานรู้สึกได้เลยถึงความจุดชื่นกระปี้กระเป๋าจากที่เคยเอ่อนเพลียบ่อยๆตอนนี้ทํากิจกรรมอะไรก็สบายดีคะ่ะที่เห็นได้ชัดๆเลยคือเรื่องการนอนหลับ ตอนนี้หลับสบายทุกคืนตื่นมาไม่เหนื่อยล้าไม่เพียสดใสขึ้นทุกเช้าคอลลาเจนตัวนี้สามารถทานได้ทุกวันนะคะไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะให้พลังงานแค่35แคลอรี่เท่านั้นมีอยมีฮาลานมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยหายห่วงให้การดูแลสุขภาพแบบอัดแน่นอัดเต็มแบบนี้ไวทองแบบเรายังไงก็ต้องเลือกเอซเครดมันติคอลลาเจนพัดวิตามินแน่นอนค่ะ